ZTV.
บริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทย จำกัด จัดแถลงผลการดำเนินงานปี 2564 ตอกย้ำความเป็นผู้นำในตลาดรถยนต์หรู ด้วยผลการดำเนินงานยอดขายทั่วโลกมากกว่า 2 ล้านคัน โดยรถยนต์ในระดับ High-End ยังได้สร้างสถิติใหม่ในเรื่องยอดขาย ถือเป็นการย้ำความแข็งแกร่งของความเป็นแบรนด์รถยนต์หรูที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกของ Mercedes-Benz ในส่วนรถยนต์ Plug-in Hybrid และรถยนต์ไฟฟ้าทำสถิติยอดขายสูงถึง 227,458 คัน หรือเพิ่มขึ้น 69.3% สำหรับในประเทศไทย ยอดขายโดยรวมของ Mercedes-Benz ในปี 2564 เพิ่มขึ้น 13% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า โดยเห็นได้ชัดว่าดีมานด์ของลูกค้าเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนปี 2565 จะเป็นปีที่ดียิ่งขึ้นอีกสำหรับตลาดรถยนต์หรู โดย Mercedes-Benz พร้อมเปิดตัว The New EQS อย่างเป็นทางการในฐานะรถยนต์ไฟฟ้า 100% คันแรกจาก Mercedes EQ ที่จะได้รับการผลิตและจำหน่ายภายในประเทศไทย รวมถึงเตรียมรถยนต์รุ่นใหม่ๆ พร้อมแคมเปญการตลาดที่จะมีออกมาตลอดทั้งปี
I personally believe strongly in the strength.
เขาเชื่อมั่นว่าในเรื่องของ segment เรานะครับซึ่งเป็น segment รถหรูเนี่ยนะฮะก็ยังมีความต้องการในเรื่องของการใช้รถใช้พาหนะอยู่มาก เพราะฉะนั้นก็ทำให้โอกาสในการเติบโตของเราเนี่ยเยอะนะครับ
Mercedes-Benz ประเทศไทยให้ความสำคัญต่อการมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุด เพื่อมอบประโยชน์สูงสุด ซึ่งก็สะท้อนถึงการทำงานด้วยความมุ่งมั่น เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าชาวไทยอย่างดีที่สุดค่ะ